สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้อันพาชมแมงมุมยักษ์นะคะ หรือว่าทารันทูล่านะคะ ภาษาอย่างเป็นทางการเนาะ อันนี้บึ้งนะคะ คนเมืองเปิ้นฮ้องว่าบึ้งนะคะ กัดเจ็บนะคะ มีพิษนะคะ สัตว์ชนิดนี้เนาะ มีพิษ บางชนิดก็มีพิษแรง บางชนิดก็มีพิษอ่อนนะคะ ส่วนตัวนี้มีพิษขนาดไหนไม่รู้ ยังไม่โดนกัดนะคะ เลี้ยงได้นะคะ บึ้งนะคะ คนก็นิยมเลี้ยงนะคะ แต่อันไม่กล้าเลี้ยงเนาะ เลี้ยงไม่เป็นด้วยนะคะ ถ้าเราเลี้ยงไม่เป็นเขาก็จะตายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเอามาทำคลิปแป๊บหนึ่ง อันก็จะกลับปล่อยสู่ธรรมชาตินะคะ สมัยเป็นเด็กนี้ก็เอามาจี่กินอร่อยนะคะ รสชาติมันๆ นะคะ เป็นเด็กอันเคยกินเนาะ ยายเคยทำให้กินนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ มันๆ มันก็คือแมลงชนิดหนึ่งค่ะ กินได้ค่ะ แต่เพียงแต่มันมีพิษ ถ้ากัดทีเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะ ถ้ายิ่งตัวเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีเขียวๆ อ่ะ แต่บ้านเราก็มีนะ แต่อยู่ในป่าลึกเนาะ อันนั้นจะมีราคาแพงค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบึ้งไทยสายพันธุ์ไทยนะคะ ตัวสีน้ำตาลอ่อนๆ นะคะ ก็มีพิษอยู่นะคะ แต่จะแรงแค่ไหนอันนี้ก็ไม่รู้ได้นะคะ อันยังไม่เคยเจอบึ้งกัดนะคะ เดี๋ยวอันจะเทใส่กะละมังให้ดูนะ เพราะอยู่ในกระป๋องเนี่ยอาจจะมองไม่ออกนะคะ เพราะว่าอันก็ไม่กล้าจับนะคะ เพราะว่ามันกัดแล้วเป็นเรื่องเลยนะคะ แต่คือปล่อยลงกะละมังเสร็จก็ยังไม่รู้ว่าจะเอากลับมาสู่กระป๋องยังไง <laughs> เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ แต่ตอนเด็กเนี่ย อันจำได้ว่ายายอะจี่ให้อันกินนะคะ อร่อยมากๆ นะคะ มีรสชาติมันๆ นะคะ ยังจำรสชาติมันได้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นสัตว์หายากแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ ดู เดี๋ยวอันจะพาสู่ปล่อยธรรมชาตินะคะ ก็เอามาจากไหนก็เอาไปคืนเขาตรงนั้นนะคะ บึ้งอยู่ตามป่าที่อุดมสมบูรณ์หน่อยหนึ่งนะ ก็มีรูนะ เอ๊ะ สังเกตอะ เวลาเราไปป่าเราจะเห็นรูกลมๆ นะคะ มีใยแมงมุมนิดๆ นะคะ ไอ้แมงชนิดนี้อยู่นะคะ แล้วขุดลงไปก็ประมาณสักครึ่งเมตรนะคะ ก็จะเจออยู่ลึกอยู่นะคะ บางตัวก็อาจจะอยู่ลึก บางตัวก็อาจจะอยู่ไม่ลึกนะคะ อยู่ที่ป่าแบบธรรมชาติอุดมสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวนี้เข้าไปตำราที่เขาเอาไปทำเครื่องรางของขลังอะค่ะ เนี่ยมีราคาอยู่นะคะ <laughs> บางทีเขาก็ไปเลี้ยงนะ เลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยงอะ ไว้ดูเล่นเนี่ยค่ะ แต่ถ้าทางสายเวทเขาก็จะเอาไปทำเครื่องรางของขลังนะคะ พญาบึ้ง คนเมืองเปิ้นฮ้องว่าพญาบึ้งนะคะ คนไทยเรียกแมงมุมยักษ์นะจ๊ะ ภาษาอย่างเป็นทางการเรียกทารันทูล่านะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะ อันนี้สายพันธุ์ไทย เดี๋ยวอันจะแกะเทใส่กะละมังให้ดู อันไม่กล้าจับนะคะ แล้วกัดแล้วเป็นเรื่องเลยนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ไปดูกัน อันก็กลัวมันกัด นี่ค่ะ ตัวเป็นๆ อยู่นะคะ พญาบึ้งนะคะ ตัวใหญ่มากๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> อันไม่กล้าจับนะคะ เพราะว่ามันมีพิษเนาะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าพิษแรงแค่ไหนนะคะ อันนี้ค่ะ หลายท่านเขาก็เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ เขาเลี้ยงเป็นนะคะ เราเลี้ยงไม่เป็นเดี๋ยวก็ตายเปล่าๆ นะคะ เดี๋ยวอันก็จะพาเขากลับสู่ธรรมชาตินะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็ทางสายเวทเขาก็จะเอาไปทำเครื่องรางของขลังนะ เขาเรียกพญาบึ้งนะ จริงๆ มันก็คือแมงมุมยักษ์นะคะ แต่ต่างประเทศเขามีหลากหลายสีเนาะ หลากหลายสายพันธุ์นะ บ้านเราก็อันนี้สายพันธุ์ไทยประมาณนี้ค่ะ แต่ส่วนตัวสีฟ้าๆ ก็มีนะคะ อยู่ในป่าลึกนะคะ อันนั้นก็ต้องไปดูคลิปของพี่โจโฉค่ะ ไม่ใช่พี่ดิ น้องโจโฉนะคะ เขาจะจับอันนั้นเขากล้าจับเนาะ ส่วนอันเองไม่กล้าจับเพราะว่าเราไม่ชินกับสัตว์มีพิษเนี่ย <laughs> ไม่รู้เรื่องอาจถึงตายได้นะคะ อันนี้ก็คือพญาบึ้งนะคะ อันนี้อันเอามาปล่อยตามสัญญานะคะ มาปล่อยป่าเรียบร้อยนะคะ ไปไหนก็ไปไป ไปแล้ว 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 แมงมุมยักษ์นะคะ หรือว่าตัวบึ้งนะคะ ปล่อยเข้าป่าตามธรรมชาตินะคะ ไป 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 เข้าป่าไป เร็ว เข้าป่าไป บ๊ายบาย ฉันปล่อยเธอแล้วนะ ไป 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 เข้าป่าไปเลย อยู่รอดปลอดภัยนะ อย่าให้ใครจับได้อีกล่ะ บ๊ายบาย รอทำไมเล่า ไป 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 ไป